โอเคก็กราบสวัสดีกันด้วยทุกท่านครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Free Fire นั่นเองนะผมวู้ฮู้ โอ้ย ดังเกินดังเกินตัวเดียวดิ ก็สวัสดีกันด้วยนะผมนะวันนี้เราก็อยู่ในเกม Free Fire กันอีกเช่นเคยนะผมเพราะว่าผมเนี่ยคือ คือยังไงเดียคือผม <laughs> ทำคลิปไปแล้วเสียงมันแบบอืมอือหือมากเลยแต่ไม่รู้คลิปนี้เนี่ยผมเนี่ยจะเสียงอือหือเหมือนเดิมหรือเปล่าก็เลย test ไมค์ด้วยการตะโกนไปหนึ่งทีนะครับ โอเควันนี้ก็เหมือนเดิมครับเล่น ซี ซี นะครับจะได้ไต่แรงไปด้วยในตัวนะครับแล้วก็เซตที่ผม จะเอาไปเนี่ยผมแม่งเอาแบบ ตึงๆเลยนะครับเอาแบบตึงๆเลยเน้นคิวนะครับไม่เน้นจีนังนะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับอ่ะไปกันเลยครับผมมา let's go เข้ามาเดิน ก็หวังว่าจะไม่เจอตี้ หัวกล้วยนะครับเหมือนคลิปที่แล้วอันนั้นหนักจริงนะครับแล้ววันนี้เนี่ยผมเนี่ยฝีมือถือว่าโอเคขึ้นเยอะเลยนะครับจากอ่าละอ่าคลิปที่แล้วนะครับ ผมถือว่าผมดีขึ้นมานะนิดนึง ใช่ครับผมนิดนึงนิดนึงนะครับ <coughs> ดีขึ้นมานิดหน่อยนะครับ โอเคเซตที่ผมจะเล่นเนี่ยผมมีสองเซตใช่ไหมตรงนี้งั้นผมเล่นไปเซตนี้กันเพราะเราจะเน้นคิวแบบวุยๆนะครับ แบบไวๆนะครับแบบวุยๆเลยนะครับ มาครับผมมา แล้ววันนี้ไอ้เคมเอาจริงนะครับ ผมจัดเลยนะผมนี่ผมมีปืนโคตรตึงนี่ดู ฉันมีปืนดำกับปืนขาวอยู่สองกระบอกมันชื่อว่าอะไรวะลืมแล้วนะครับนั่นแหละ <coughs> แต่พี่เอาจริงไงน้องชาย <coughs> มีหลายคนมาท้าผมด้วยนะว่าแบบพี่หนึ่งหนึ่งกับผมได้ไหมไม่ครับกูไม่เล่นไอสัตว์กูไม่ใช่สายไฮไลท์กูยิงหัวไม่เป็นครับน้อง โอ้ยทางทางนี้หมดเลยเหรอเชี่ย งั้นพี่ก็จัดเลยละกัน โดนหัวไปดิโดนหัวไปดิ หัวดิน้องหัวดิ
First blood.
หัวน้อง โดนตัวไป
Double kill.
โดนตัวไปน้องโดนตัวไป โดนหัวไป
Triple kill.
โดนหัวนี่แค่เม็ดเดียวนะที่เหลือโดนตัวหมดเลย <laughs> แล้วพี่เอาจริงอะน้องพี่บอกอะไรเอาจริง ไลฟ์ที่แล้วไม่ได้โชว์ตึงไงไลฟ์นี้ต้องโชว์ตึงหน่อยอะ ได้ไหมเดี๋ยวสาวๆไม่เดี๋ยวลองเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวสาวๆจะไม่มองเอออะไรของกูมันกูพูดแหละ เอ้ยชุดนี้สาวๆชอบป่ะวะน่าจะไม่น่าจะเป็นผู้ชายนะ <laughs> ซ่อนเสียใจที่เหลือใจวันถุย ไอ้เหี้ยเกเรเฉยเลยสภาพ <coughs> แล้ววันนี้เคมันเอาจริงไงไอ้น้อง แล้วพี่ใส่สุดไง มาไอ้เหี้ยมันเก่งมากกับมึงอะ อ้าว อ้าว อะไรอุ้ยอุ้ยโดนหัวทุกเม็ดนะโดนหัวทุกเม็ดมาแต่โดนลัดหมดเลยไอ้เหี้ย
First blood. Double kill.
เพื่อนบอกว่าขอหน่อยได้ไหมครับขอทีได้เปล่าขอทีได้เปล่าซัน โดนหัวไปดีโดนหัวไปดี ตีนขึ้นนะหนม อยู่นู่นอยู่นู่น แม่งเลย
ขอบคุณนะ
หนีไปละ เอาดีเซิร์ตเล่นปะ งานหัวโชว์เลยปะ ไอ้เหี้ยตีนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน เชี่ย
ช่วยด้วย
โอ้ยไม่โดนหัวเลยเฉย
Triple kill.
อ่ะ โอเค ไม่เอาส่งมาละเงี้ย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  อืม <coughs> อ๋อ
ของอยู่นี่
เมื่อกี้คุยกับแม่ครับ อ่าเอาแมวมาส่ง
ของอยู่นี่
แมวเงี้ย
ของอยู่นี่
เออรู้แล้วจะกดอะไรเยอะแยะไอ้โถ
ฟื้นฟู อี พี ให้ทุกคนแล้ว ขอของหน่อย
อ่า
ขอบคุณนะ
<coughs> มาครับ เดี๋ยวโชว์ตึงเดี๋ยวโชว์ตึง โชว์ตึงๆเลย เจอละ อะไรปัญญาอ่อน
First blood.
ซองเขามันเล่นกันอย่างนั้นครับน้อง เดี๋ยวพี่โชว์ซองให้ดูปะ เนี่ยซองเขาเล่นกันอย่างนี้น้อง <coughs> อยู่ฝั่งนู้น เอ้ยอยู่ทางนี้ป่ะนึกว่าอยู่ฝั่งนู้นนี่
Triple kill.
เพื่อนโคตรตึงอ๋อ เพื่อนโคตรตึงเลยครับ เพื่อนโคตรตึงเลยครับ
ปลดล็อกบัฟอี พี รวดเร็วให้ทุกคนแล้ว ขอของหน่อย ขอของหน่อย
อืม ง่ายง่าย ง่ายง่ายที่จะ ในกับแมวไม่มีอะไร
ขอของหน่อย
อ่า ผมบอกแม่แล้ว
นะ
แล้วพี่เอาสุดไงจังหวะนี้มาเลยน้อง ได้หมดนะครับได้หมดนะครับ โอเคกูเห็นละ อ้าวล่วงหนึ่ง ล่วงหนึ่งนะน้อง ล่วงหนึ่งนะ ไปหนึ่งนะ
First blood. Double kill.
โอเค เฮ้ย อะไรอ่ะ <coughs> เอาตรงนู้นป่ะ ไหนอ่ะ ลงข้างล่างปะเนี่ย
Triple kill.
เอาอยู่ข้างล่างเหรอ เอาไม่เห็นนี่เฮีย อะไรไงโชว์ตึงอะไรไง พี่บอกเลยพี่เอาจริงน้องอีกสักเกมอีกสักเกม อีกสักเกมหนึ่งเดี๋ยวน้องบอกว่าเออพี่แม่งเอาในฉากสวยๆไงฉากตายกูก็มีนะแต่แค่ยังไม่โผล่เฉยๆ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูตาต่อไปครับ ว่าผมจะมีฉากตายโผล่มาหรือเปล่านะครับแต่ แม่ง ตั้งแต่กูไลฟ์สดมาแม่งกูนี่หลอนขึ้นเยอะเลย แต่นี่คือคลิปไงครับอืมมันคือคลิปยังไงเลยจ้าสุดหล่อ มา แน่นอนครับว่าผมเอาอันนี้อยู่แล้วนะครับอืมก็เน้นไร้ค่าครับก็ไม่อยากจะโม้ก็แบบว่าพี่ตึงเกินนะครับโอ้ตบปากตัวเองสามร้อยทีดิเฮียมึงพูดมาได้ยังไง
ขอไอซ์วอลหน่อย
<laughs> มึงพูดมาได้ยังไงฮะไอเด็กขี้แอคหมายถึงใครครับหมายถึงผมเอง มาเลยไอเด็กขี้แอค เดี๋ยวพี่เอาสูตรไงน้อง แต่พี่เอาสูตรไงครับขอทีได้เปล่าขอทีได้เปล่า
กำลังไปที่จุดเสบียง
ไหนดูซิ มันอยู่ไหนวะขออย่างเดียวคือยันเน็ตกูกาก็พอ อะไร
ขอไอซ์วอลหน่อย
อะไร
ช่วยด้วย
สวัสดีครับสุดหล่อ
ตั้งช่วยหน่อย
โอ้ยยิงขนาดนั้นไม่ตายได้ไงวะ อื
Double kill.
มหลังแอนคู่เลยหลังแอนคู่เลย <laughs> โดนไม่โดนหัวสักเม็ดหลังแอนคู่เลย ไม่โดนหัวไม่เป็นไรครับแต่หลังแอนคู่อะครับ ก็ไม่อยากจะโม้อะครับหลังแอนคู่เลยสภาพ นี่นี่นี่พี่ยังไม่เอาจริงนะน้องพี่เพิ่งแบบเล่นนะเนี่ยนะครับ
ขอของหน่อย ขอของหน่อย ขอของหน่อย
เอาจริงนะอย่าอย่าอย่าเล่นตอนกลางคืนด้วยไม่งั้นเดี๋ยวมาเจอตึงกว่านี้
ขอของหน่อย
แต่พี่เอาจริงไงน้องมาเลย
ขอของหน่อย กำลังไปที่จุดเสบียง
<coughs> มาแล้วครับสุดหล่อ สุดหล่อจาพนม เจอแล้วขโมยตัวหนึ่งเดี๋ยวกูเล็งมึงก่อนเลย ยังไงครับสุดหล่อ ล้มหนึ่งไป โดนลาดไอ้เหี้ย
First blood.
ล้ม สวยอะโถ่เอ้ยทีมเรามันก็ตึงเกินอ่ะน้องโอ้ยอ่อนให้มันฝั่งตรงข้ามบ้างเถอะไอ้เหี้ยสงสารฝั่งตรงข้ามไหมเนี่ยอ่อนให้เขาสักเกมนึง
Double kill.
<laughs> อย่าพูดเยอะเดี๋ยวกูตาย
ขอของหน่อย
ไม่ให้หรอกเงินไม่มี
ของอยู่นี่หน่อย ฟื้นฟู อี พี ให้ทุกคนแล้ว
ซื้อเกราะให้กูหน่อยดิ
ขอของหน่อย
อยากอะไรเกราะอะ
ขอของหน่อย
อัปเกรดเกราะให้หน่อยได้ไหม
ขอของหน่อย ขอของหน่อย
เอ้ยเบอร์สองเปิดมาเนี่ยมันเปิดว่าอะไรวะ
อยากได้ทำไมต้องซื้อเอง
เย้อยากได้ต้องซื้อเองว่ะเยี่ยพูดแรงจังอ่ะแรงไปเปล่าสาวเวลาไอ้สัตว์เรียบร้อยอยากได้ก็ซื้อเองมาซาน
First blood. Double kill. Triple kill.
โอ้โถเอ้ยง่ายเกินยิ่งงปอกกล้วยเข้าปากนะครับ
ขอของหน่อย
เจ๊ครับ คุณกรุณาพูดดีๆกับผมหน่อยครับคุณคุณกะจะแบบงกงกตังไว้คนเดียวแหละครับ
ขอของหน่อย ของอยู่นี่
ผมซื้อให้คุณเลยนะเนี่ย
ของหน่อยหน่อย
คุณพูดจาไม่ดีนี่ผมต้องรายงานคุณนะคุณรู้ตัวปะ
ขอของหน่อย
แต่ว่าพวกมึงก็ขอกันกันเยอะเกินอันนี้ก็ไม่ไหวนะ <laughs> กูว่าเจ๊น่าจะพูดถูกแล้วเออ
ไปที่ airdrop
แม่งขอที่เลี้ยงหนาไอสัตว์เป็นกูกูก็ด่าครับขออะไรเยอะแยะเจอละอ้าวอ้าวเจ็บเฉยเจ็บเฉย
First blood.
เจ็บเฉยโดนตัวนะไม่ได้โดนหัวนะครับโดนตัวนะโดนตัวนะโดนตัวนะฮันแน่เปิดเหรอเปิดออกมาดิกูได้หมดอ่ะมึงเปิดมาเลยหนุ่ม
ไปตรงนั้น ช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ๊ยไม่โดนหัว
ช่วยด้วย
โอเคโดนหัวละ
ช่วยด้วย
Double kill.
โอ้ยแม่งเอาหมดเลยโอ้อะไรนักหนาเนี่ยฮะกูว่าเจ๊มึงมึงมึงเกินมาเลยเจ๊เหมือนมึงโดนกูรายงานแล้วมึงอ่ะมึงต้องโดนกูรายงานแล้วมึงเกาะบนกูหลายรอบแล้วมึงเนี่ยมึงนี่หลายรอบแล้วนะเมื่อกี้ก็เหมือนกันกูรายงานแม่งหมดอ่ะเอ่มรายงานว่าอะไรดีเจตนาเจตนาโดนเกมโอ้ยไม่เอาใช้คำพูดดีกว่าเดี๋ยวมันรุนแรงเกินนะครับโอ้ยเพิ่งยี่สิบสองนาทีเองก็ไปต่อดิครับอืมเอ้ยแล้วใครรัดกูต้องหกตัว exit หกวะโอ้ damage มึงไอ้เหี้ย damage มึงมึงดูดิครับทุกคนดูดิดูดิดูดิไลค์คิวผมอ่ะโอ้เกิน เกินแล้วน้องเกินแล้วเกินแล้วมึงเอาคิวกูไปตัวหนึ่งไอ้ส้นตีนคะแนนมึงคะแนนกูแม่ง โหเอาจริงนะไอ้ไอ้สิบหกจุดเอ้ยไม่ใช่สิบสองจุดหกเนี่ยความจริงผมต้องสิบสามแล้วนะไม่สิบสามก็สิบสี่เพราะว่าผม exit หกเลยอะนะครับ ห่างแค่นี้อะโถ่เกม กูจะกูจะหลุดกับเกมอะเกมแม่งลำเอียงว่ะ ดูเดี๋ยวทุกคนเกมแม่งลำเอียงผมอะ เกินไปเกินไป <coughs> ต้องปิดไมค์ให้กูทำไมเนี่ย
เวลาลุยแล้ว
อย่าปิดไมค์ดิผมอยากอยากผมอยากรู้ว่าคนคนในเกมมันนิสัยยังไงนะครับ อย่าปิดไมค์อย่าปิดไมค์ต้องเปิดไมค์นะครับ แตกหนึ่ง แตกสอง
First blood.
พบศัตรูแล้ว
อืมเล่นกูก่อนเลยนะไอ้เหี้ยไม่เป็นไรเพื่อนเอาเลย สวยแค่นั้นแหละ <coughs> เพื่อนตึงเกินนะครับ สุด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 ยอด นะครับเพื่อนเรามาตึงเกินต้านก็เป็นอย่างนี้นะครับ เออแบกกูบ้างก็ได้นะ <laughs> ผมผมไม่เก่งนะทุกคนต้องให้เขาแบกผมนะ ขี้โม้เฮ้ยใครพูดอ่ะผมไม่ได้ขี้โม้ผมพูดยิงเออ บอกขี้โม้ได้ไงเดี๋ยวกูต่อยเลย ยิงกูเพื่อ อ๋อโอเคโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ อะไร อันแน่มีท่าด้วยโชว์ทำไมวะ <laughs> โชว์ทำไมอ่ะกูจะได้เงินไหมเนี่ยต้องโชว์เนี่ย
First blood.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยลืมดูเลือดลืมดูเลือดโอ้ลืมดูเลือดไอ้ห่าเลือดกูเหลือนิดเดียว
ขอบคุณนะ
พันยาก่อนพันยาก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห
Double kill.
โดนลุมสองทางไอ้เหี้ยเอ้ย <laughs> ด่านนี้โคตรเกลียดเลยด่านเนี้ยใครได้มุมดีคือชนะด่านเนี้ยเอ้ย ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเราเราเอาใหม่ก็ได้ครับ เดี๋ยวกูเล่น Desert แม่งอะไรดีไหมเนี่ย Desert ไหม Desert ดีกว่าเนี่ย แล้วก็ระเบิดลูกหนึ่ง
กล่องพยาบาลให้ทุกคน
ขอของหน่อย
แล้วกูเอา Desert เนี่ยน้องแล้วกู งัด แล้วกูงัดน้อง
ตามมา
แต่กูงัดไม่เป็นนะบอกไปก่อน อืม
ขอของหน่อย
แม่งเลยฝั่งนี้ก็มีว่ะ
พบศัตรูแล้ว
First blood.
ช่วยด้วย
เฮ้ยโหแม่งเอ้ยหลังเข้าเพื่อนเพื่อนไม่ได้ดูเลยโอ้ตาเนี่ยเสียเหลี่ยมว่ะ
รู้แล้ว ขอไอซ์วอลหน่อย
ฝั่งตรงข้ามเอาจริงละฝั่งตรงข้ามเอาจริงละแล้วฝั่งตรงข้ามเอาจริงแล้วไงน้อง <coughs> ฝั่งตรงข้ามเอาจริงแล้วน้องๆมันเอาจริงแล้วทุกคนเล่น เอ เค เลย
กล่องพยาบาลให้ทุกคน
ขอของหน่อย
<coughs> โดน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 เจ็บเจ็บเจ็บไอ้เหี้ยเอ้ยมันเอาซองมา
First blood.
แล้วเบอร์หนึ่งกูทำอะไรอ่ะเบอร์หนึ่งกูไปยังไม่ได้นัดสุดท้ายโอ้โห
พบศัตรูแล้ว
เจริญพวงแล้ว
พบศัตรูแล้ว
โอ้โหเบอร์หนึ่งกูขอบคุณมากครับกดไปนะฝั่งตรงข้ามอะแล้วดูเบอร์หนึ่งกู <laughs> ไม่คือถ้ารวมรวมมันอะผมว่าพอชนะได้อยู่นะคือมันเหลือมันเหลือคนเดียวแล้วไงอะไรอะใครกดอะไรวะ
Triple kill.
<laughs> แม่งบัก <coughs> ถ้าตานี้แพ้นะมึงไปกลับบ้านแล้วไปชักว่าวซะนะน้องพูดจริงๆเลยดูจากทรงไม่น่ารอด
กล่องพยาบาลให้ทุกคน
ขอของหน่อย
ขอได้ตึงหน่อยครับสุดหล่อโอ้แล้วกูแบบโห damage กูแปดร้อยเฮ้ยกูไปไล่คิวเพื่อนเฉยเลยเจ็บหนึ่งไป
First blood.
แล้วมึงรู้ได้ไงวะ เฮ้ยแล้วกูตั้งหัวไม่ได้อะไรอ่ะโอ้โหไอ้ห่าเอ้ยเกมสภาพ ตั้งไอ้วอลไม่ได้เว้ย คือถ้าผมตั้งไม่ได้น่าจะโดนไอ้ไอ้นี่ป่ะไอ้บั๊กไอ้ไอ้นี่ป่ะ โอ้โหแล้วมึงเล่นสไนด์อ๋อ
Double kill.
กูกำลังบอกแล้วกูกำลังแบกแล้วกูเจออย่างงี้กูช็อกเลยช็อกโกแลตไอ้ ช็อกโกแลต กูจะรู้ เดี๋ยวนึงนะครับ เปลี่ยนเสร็จแป๊บ แพ้อย่างนี้เปลี่ยนเซตเลยเนี่ยใครบอกว่ากูเนี่ยไม่เคยแพ้นะมาแหกตาดูด้วยแล้วก็ถามเป็นเพราะกูไหมไม่ เพราะทีม อ่ะเดี๋ยวหาว่ากูโทษทีมอีกเออกูยอมโทษทีมก็ได้ไหมไอ้เหี้ย กูไม่ยอมรับตัวตัวเองแพ้หรอกไอ้เหี้ยคือผมอ่ะเข้าไฟตลอดนะผมให้เพื่อนตามตลอดแต่เพื่อนไม่ยอมตามอ่ะเบอร์หนึ่งกูก็ไม่ตามอ่ะแล้วจะให้กูโทษใครได้อะฮะ โทษตัวเองที่กูแบบ แบกเพื่อนไม่ได้หรืออะไรกูต้องโทษตัวเองใช่ไหมเนี่ยโอเคครับ ผมขอโทษที่ผมแม่งกระจอกอ่ะอืม มึงเปิดมากูก็เปิดได้มาดิ งัดหัวอะไร งัดหัวอะไร เวยเลยนักหนาไอ้สัตว์
First blood.
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
<coughs> แล้วเบอร์สามกูอ้อมจักรวาลเลยเฮียถามจริงเถอะ อ้อมทีเนี่ย
Double kill.
มันจะกดอะไรนักหนาวะช่วยด้วยช่วยด้วยนะกูโคตรรำคาญเลยเดี๋ยวปิดแป๊บนึง
นะ
ตั้งแต่ตามเมื่อกี้ละ ฮะทำไมคือมึงตายเลยมึงมีอะไรทำเหรอ หนูรายงานแม่งหรอกมันมีปุ่มรายงานอยู่นะไอ้ที่เบอร์นี้ปะ แม่งรำคาญเว้ย แม่งกดอยู่นั่นแหละ กดอะไรนักหนาวะ มันจะมีใครตุยเหรอ
ขอของหน่อย
อันนี้เบอร์สี่ไม่เป็นไรครับเบอร์สี่กดไม่บ่อย
ขอของหน่อย
ตัวไหนกดไม่บ่อยกูดูกูไอ้นี่เลยไอ้เหี้ย เย็ดแม่ไม่ตายนั่นนี่นี่ปืนหรือตะกั่วครับ
First blood.
ถอยเลยกูถอยเลย
ช่วยด้วย
Double kill.
เนี่ยตัวสุดท้าย
Triple kill.
แม่งไม่โดนหัวเลยนะประเด็นอะ อ้าว สัตว์เอาปืนรูดกูไปแล้ว ใครขอเขาตีในเวลานี้วะเฮ้ยคนกำลังหงุดหงิดเมื่อกี้ผมเงียบนะขอโทษทีครับจริงจังไปหน่อย
ขอของหน่อย
อยู่ในช่วงจริงโจ้ครับ
ขอโทษ
แล้วก็เอาจริงไงน้อง
ขอบคุณนะ
ฟื้นฟู อี พี ให้ทุกคนแล้ว
ขอโทษ
แต่พี่เอาจริงแล้วนะน้องมาเลย ไม่จะยิงอะไรนักหนาวรำคาญเว้ย มึงคิดว่ามึงมีอยู่คนเดียวอ่ะ ฮะ จะเอตัวเอง
First blood.
จะเอตัวเองว่าไงจ๊ะ อืมได้ปืนกูละ อ้าว ขอบคุณมากเลยเพื่อนอันนี้ไม่เห็นจริงเอ้ยเพื่อนตายนี่เอาจริงว่ะเห็นไหมเพื่อนมันตึงเกินผมตึงที่ไหนดูดิ เนี่ยถ้าไม่โอ้โหถ้าเมื่อกี้นะ ถ้าตามเมื่อกี้เจอทีมแบบนี้นะชนะไปนานเลยควายแม่งเล่นเฮียอะไรไม่รู้ โอ้กูจะรู้อะ
ของอยู่นี่
ฟื้นฟู อี พี ให้ทุกคนแล้ว
ขอของหน่อย
และพรีเอาจริงแล้วไงน้อง อ่ะใส่ให้มึงหน่อยแล้วกัน
นะ
เนี่ยพี่เอาจริงแล้ว ไอตัวน้องอ้อมฝั่งโน้นนะเห็นอยู่เห็นอยู่ ไปหนึ่งไป
First blood.
โดน เจ็บ อะไรเปิดที่อะไรไร้สาระ หมดไอ้เหี้ยแค่นั้นแหละ
Triple kill.
อ้อไม่เห็นจะตึงเลยครับน้องๆ ไม่เห็นจะตึงเลย ตามเมื่อกี้ไม่นับนะ โอเคก็น่าจะหอมปากหอมคอแล้วทุกคนนะก็ผมว่าแค่นี้ก็น่าจะตึงมือกันแล้วนะผมนะโอเคใครที่ชอบคลิปนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยที่สำคัญ กดปุ่มดิ่งข้างๆบนหน้าจอให้เป็นรูปสีดำได้นะครับคุณจะได้ไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหวเวลาผมลงคลิปอย่างแน่นอนนั่นเองครับผมนะอืม